สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีทุกท่านครับ พบเจอกับเราเป็นประจำอีกเช่นเคยครับ บลูบอลเด็ด Channel ประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางของเราวันนี้ครับจะไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม นัดแรก คืนนี้มี หก คู่ครับผมมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์กันบ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม นัดแรก เฟรดริกสตัดจากนอร์เวย์เปิดบ้านนีเย่เฟรดริกสตัดสตาดิโอนรับการมาเยือนมิดทิลแลนด์จากเดนมาร์กเกมคู่นี้ลงเตะ ห้าทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเกมนี้มิดทิลแลนด์ต่อ ศูนย์จุดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob สามร้อยยี่สิบหก คน ให้เจ้าบ้านเฟรดริกสตัดมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้านมิดทิลแลนด์ผู้มาเยือนมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวครับ เป็นทางด้านเฟรดริกสตัดชนะไป หนึ่ง เกม เกมนี้จะเป็นเกมที่ สอง ที่เจอกันครับ และจะเจอกันอีกทีในเลกที่ สอง วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านของมิดทิลแลนด์ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี เจ้าถิ่นเฟรดริกสตักทีมดังจากนอร์เวย์พวกเขาไม่เคยเข้ามาเล่นในรายการนี้มาก่อน และก็ถือว่าโชคร้ายพอสมควรที่ต้องประเดิมเกมแรกด้วยการเจอกับทีมแกร่งอย่างมิดทิลแลนด์ยักษ์ใหญ่จากเดนมาร์กบอกเลยว่าเจ้าบ้านเหนื่อยอย่างแน่นอนครับ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่ามิดทิลแลนด์นั้นแข็งแกร่งมากกว่า ระบบทีมของพวกเขาก็แน่นกว่าเจ้าบ้านแถมมีประสบการณ์บนเวทีนี้สูงมากๆ ดังนั้นขอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อทีมเยือนดีกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้มิดทิลแลนด์บุกมาเอาชนะเฟรดริกสตัดได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์วางสกอร์ต่ำนะครับ สามจุดศูนย์ คู่ที่ สอง ลินคอร์นเรดอิมจากยิบลอต้าเปิดสนามยูโรปาพอยต์สเตเดียมรับการมาเยือน FC โนอาจากอาร์เมเนีย เวลาลงเตะของคู่นี้ ห้าทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอล FC โนอาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใครจะชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนให้ลินคอร์นเรดอิมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่าง FC โนอามีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ เกมนี้จะเป็นการเจอกันอย่างเป็นทางการในรายการยูฟ่ายูโรปาลีก และนัดที่ สอง ครับจะไปเจอกันที่บ้านของ FC โนอาวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ เจ้าถิ่นลินคอร์นเร้ดอิมพวกเขาเป็นทีมแกร่งจากยิบรอลตาที่เคยลงเล่นรายการนี้มาแล้วเมื่อปีก่อน ขณะที่ฝั่งของ เอฟ ซี โนอา ทีมจากอาร์เมเนีย พวกเขายังไม่เคยเล่นในรายการนี้เลย โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อ ครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับ เพราะมองว่าลินคอร์นเร้ดอิมได้เปรียบที่เล่นในบ้านและเคยมีประสบการณ์ผ่านเวทีนี้มาก่อน เกมนี้ยังไงก็สู้กับทาง เอฟ ซี โนอา ได้สนุกสูสีอยู่แล้ว เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะมีทีเด็ดเบียดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอน สกอร์ที่คาดของเกมนี้ เจ้าบ้านลินคอร์นเร้ดอิมเอาชนะ เอฟ ซี โนอา ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงนะครับ สองจุดเจ็ดห้า ไปต่อกันคู่ที่ สาม ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ สาม เลกแรก ฮักเคนตัวแทนจากสวีเดนเปิดสนาม บาวิดาอารีนารับการมาเยือน เอส เค บานจากนอร์เวย์ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเสมอ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คนให้เจ้าบ้านฮักเคนมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่าง เอส เค บานมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ นี่จะเป็นเกมนัดแรกที่เจอกันอย่างเป็นทางการในรายการยูฟ่ายูโรปาลีก นัดที่สองจะไปเตะกันที่บ้านของ เอส เค บานวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัท คู่นี้ต้องบอกว่าสูสีกันอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากชื่อชั้นและขุมกำลังไม่ได้ต่างกันเลย โดยส่วนตัวขอเริ่มที่ฝั่งของ เอส เค บานผู้มาเยือนก่อนแล้วกัน แม้ว่าผลงานช่วงหลังจะไม่ได้สวยหรูมากนัก แต่จะเห็นว่ายังมีชัยชนะมาฝากอยู่จึงมองว่าการออกไปเยือนคู่แข่งต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้มักจะเป็นรองแต่มั่นใจว่าคงไม่แพ้กลับออกมาแล้วครับ ต่างกับฮักเคนเจ้าบ้านครับที่อยู่ในช่วงฟอร์มบูดอย่างชัดเจนแถมกว่าจะผ่านเข้ารอบสองมาได้ ก็ต้องบอกว่าเหิดจับโคตรๆหลังดวลจุดโทษก่อนจะเข้ารอบมาได้สำเร็จจึงมองว่าการเปิดบ้านในวันนี้ไม่มีคำว่าง่ายหากจะตุนความได้เปรียบในเลกแรกไว้ก่อนแหละครับฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้เสมอกันแบบนี้บอกเลยว่า เอส เค บานผู้มาเยือนมีผลงานดูดีกว่าพอสมควร สามารถมองถึงชัยชนะได้เลยทีเดียว สกอร์ที่คาดของเกมนี้ เอส เค บานบุกมาเอาชนะฮักเคนได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงครับ สองจุดเจ็ดห้า คู่ที่สี่ ซลินสกี้ตัวแทนจากบอสเนียเปิดสนามสตาดิโอน บีเยลี่ บีเยก รับการมาเยือนไบรดาบิกจากไอร์แลนด์ เกมนี้คิกออฟกันเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาในประเทศไทยครับราคาบอลคู่นี้เจ้าบ้านซลินสกี้ต่อ หนึ่ง ลูกลบสิบ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ เก้าสิบ คนให้เจ้าบ้านซลินสกี้มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่างไบรดาบริกมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอ ปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เจอกันมาก่อนหน้านี้ สอง เกมนะครับ ผลัดกันแพ้และชนะคนละ หนึ่ง นัด เกมนี้จะเป็นเกมที่ สาม ที่พบกันครับ และจะเจอกันอีกทีวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านของไบดาบิก พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by เจ เค อีเลฟเว่น ไม่แปลกที่เจ้าบ้านซลินสกี้จะเปิดเรทมาค่อนข้างสูง เพราะพวกเขามีศักยภาพของทีมที่ไม่ธรรมดา และการได้ลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองก็จัดว่าดุดันอันตรายพอสมควร แม้ล่าสุดจะร่วงจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยฝีมือของสโลวานบาติสลาวา แต่พวกเขาก็สู้สุดตัวและถือว่าแพ้แบบน่าประทับใจ ตัดภาพมาดูทีมเยือนอย่างไบรดาบิกที่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากการพ่ายเลชพอสนันด้วยสกอร์รวม หนึ่ง ประตูต่อ แปด บอกเลยว่าเสียทรงสุดๆ และดูเหมือนว่าทริปบู๊นอกรังจะเป็นปัญหาใหญ่ที่พวกเขายังแก้ไม่ตก ฉะนั้นงานนี้แนะนำอยู่ต่อสถานเดียวไม่มีเสียวแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้สลินสกี้เจ้าบ้านเอาชนะไบดาบิกไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงนะครับ สองจุดเจ็ดห้า ไปกันต่อคู่ที่ ห้า ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม เลกแรก สเตอัวบูคาเรสต์ตัวแทนจากโรมาเนียเปิดสนามอารีนาเนชั่นนาล่ารับการมาเยือน เอฟ ซี ดิต้าจากโคโซโว เกมนี้ลงเตะกันเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้สเตอัวบูคาเรสต์ต่อ หนึ่งจุดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนให้เจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่าง เอฟ ซี ดิต้ามีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกที่เจอกันในรายการยูฟ่ายูโรปาลีก นัดที่สองจะเจอกันอีกทีวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านของ เอฟ ซี ดิต้า พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ สเตอัวบูคาเรสต์หล่นมาเล่นยูโรปาลีกจากการตกรอบโดยการแพ้สเคนดิยาด้วยสกอร์รวม หนึ่ง ประตูต่อ สาม กับการเล่นถ้วยนี้พวกเขาจำเป็นต้องเน้นเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา เมื่อมองไปที่คู่แข่งอย่าง เอฟ ซี ดิต้าพวกเขาเจอของแข็งอย่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกน เป็นต้องแพ้ทั้งสองนัดด้วยสกอร์รวม ศูนย์ ประตูต่อ สาม จนต้องหล่นมาเล่นถ้วยนี้เช่นกัน กับการเจอทีมที่มีมาตรฐานสูงกว่านับว่ายังมีปัญหาและแทบไม่สามารถเล่นในเกมของตัวเองได้เลย แม้ว่าทางสเตอัวบูคาเรสต์จะไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีแต่การได้เล่นในบ้านตัวเองต่อให้เรทจะต้องลุ้นยิงขาดยังไงก็คุ้มค่าเสี่ยงมากกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ สเตอัวบูคาเรสต์เอาชนะ เอฟ ซี ดิต้าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงนะครับ สองจุดห้า เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม เลกแรก เอฟ ซี เซอร์เวตจากสวิตเซอร์แลนด์ เปิดสนามสตาร์ดเดอเชเนฟ รับการมาเยือน เอฟ ซี อูเทคจากฮอลแลนด์ คู่นี้คิกออฟกันเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้ เอฟ ซี อูเทคต่อเสมอ ใครจะชนะเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ให้เจ้าบ้าน FC เซอร์เวตมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ด้านผู้มาเยือนอย่าง FC อูเทคมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันก่อนหน้านี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา หนึ่ง นัดนะฮะ เป็นเกมกระชับมิตร FC เซอร์เวตเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ พรีวิวก่อนเกม by เจ เค อีเลฟเว่น ต้องบอกเลยว่าทีมเยือนอย่าง FC อูเทคกับผลงานในรอบล่าสุดใช้คำว่าอย่างโหดได้เลย เพราะไล่ถลุงเชอริฟไปแบบยับเยินด้วยสกอร์รวม สอง นัด เจ็ด ประตูต่อ สอง ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องรับแข้งก่อนเปิดซีซั่นได้อย่างดี แถมแมตช์นี้กับทริปบุกไปเยือน FC เซอร์วิสซึ่งเอาจริงๆแล้วผลงานกำลังออกทะเลหนักหลังพ่ายรวด สาม หนท้ายทุกรายการ และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ สิบ ตุงถ้วน แน่นอนว่าเกมรับณเวลานี้ยังเป็นจุดอ่อนสำคัญเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำว่าถือหางทีมเยือนอย่าง FC อูเทคดีกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ FC อูเทคบุกเอาชนะ FC เซอร์เวตไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงครับ สามจุดศูนย์ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นรายการฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม เลกแรกทั้งหมด หก คู่ครับ ผมพรีวิวให้คู่ไหนบ้างและลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยฮะ คู่แรกเฟรดริกสตัดเปิดบ้านรับการมาเยือนมิดทิลแลนด์ครับ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ต่อ ศูนย์จุดห้า ผมให้มิดทิลแลนด์เอาชนะเฟรดริกสตัดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ วางสกอร์ต่ำ สามจุดศูนย์ คู่ที่สอง รินคอนเลสอิมเปิดบ้านรับการมาเยือน FC โนอาครับ เกมนี้ FC โนอาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ผมให้เจ้าบ้านรินคอนเลสอิมเอาชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงนะครับ สองจุดเจ็ดห้า เกมที่สาม ฮัคเค่นเปิดบ้านรับการมาเยือน SK บานครับ บอลราคาเสมอครับ ผมให้ผู้มาเยือนอย่าง SK บานเอาชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่สี่ ซรินสกี้เปิดบ้านรับการมาเยือนไบรดาบิก เกมนี้เจ้าบ้านต่อ หนึ่ง ลูกลบสิบนะครับ ผมให้ซรินกี้เจ้าบ้านเอาชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า คู่ที่ห้า สเตอัวบูคาเรสต์เปิดบ้านรับการมาเยือน FC ดีต้า เจ้าบ้านสเตอัวบูคาเรสต์ต่อ หนึ่งจุดห้า ครับ ผมให้สเตอัวบูคาเรสต์เอาชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูง สองจุดห้า และคู่ที่หก FC เซอร์เวตเปิดบ้านรับการมาเยือน FC อูเทคบอลราคาเสมอครับ คู่นี้ผมให้เจ้าบ้าน FC เซอร์เวตเอาชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูง สามจุดศูนย์ ครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมและฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนถูกใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน